Feel Good ความรู้สึกดีๆ ที่มีได้ทุกวัน โรคเท้าเหม็น หรือ Pitted keratolysis เป็นโรคของการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังชั้นนอก ทำให้เท้าลอกและมีกลิ่นเหม็น พบได้บ่อยในผู้ที่ใส่รองเท้าหุ้มส้นเป็นเวลานาน ทำให้มีความอับชื้น มักไม่มีอาการคัน แต่มีเท้าลอก ผิวหนังดูชื้นแฉะ มีกลิ่นที่เหม็น และโรคเริมเกิดที่ฝ่าเท้าก่อน ปัจจัยที่มีผลต่อกลิ่นเท้าก็คือ รองเท้าและถุงเท้าที่ระบายอากาศได้ไม่ดี หรือถุงเท้าที่ทำมาจากวัสดุสังเคราะห์ เช่น polyester หรือ nylon จะทำให้มีเหงื่อออกที่เท้ามากขึ้น ซึ่งรองเท้าหรือถุงเท้านั้นก็จะดูดซับเหงื่อเอาไว้ ทำให้เกิดอาการอับชื้น เหมาะสมต่อการเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อรา จึงทำให้เกิดกลิ่นเท้า และการใส่รองเท้าตลอดทั้งวัน ก็ทำให้รองเท้าเกิดการอับชื้น แล้วเกิดกลิ่นเท้าตามมาด้วย หรือจะเกิดจากการบริโภคอาหารที่มีกลิ่นแรง ก็สามารถทำให้เกิดกลิ่นเท้าได้ รวมทั้งการได้รับสารหรือยาบางชนิด เช่น นิโคติน คาเฟอีน และภาวะการขาดซิงก์ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเช่นกัน ความเครียดก็สามารถส่งผลให้มีการผลิตเหงื่อมากขึ้นได้ และภาวะต่างๆ ที่เอื้อต่อการเจริญของแบคทีเรีย เช่นการเปียก ความอับชื้นของเท้า เป็นสิ่งที่เอื้อต่อการเจริญของแบคทีเรีย ดังนั้นการรักษาความสะอาดของเท้า ถุงเท้า รองเท้า จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเท้าเหม็นได้ มาดูกันที่การรักษาโรคเท้าเหม็น ต้องรักษาดูแลทั้งสองปัจจัยควบคู่กันนะคะ ปัจจัยที่ 1 คือ การรักษาแบคทีเรีย โดยใช้ยาฆ่าเชื้อชนิดทา หรือยาทาที่ช่วยให้ผิวหนังลอกตัว เพื่อสร้างผิวหนังใหม่ และมีฤทธิ์เป็นยาฆ่าเชื้อร่วมด้วย 2. การป้องกันภาวะอับชื้น โดยให้ใช้แป้งผง 20% อลูมิเนียมคลอไรด์โรยเท้าวันละ 1-2 ครั้ง หลังทำความสะอาดเท้าด้วยสบู่ที่มียาฆ่าเชื้อเป็นส่วนผสม หรือตามแพทย์แนะนำ ส่วนการดูแลตนเองเมื่อเป็นโรคเท้าเหม็น 1. หลีกเลี่ยงภาวะที่ทำให้เกิดการอับชื้นที่ฝ่าเท้าและเท้า 2. ทำความสะอาดเท้าทุกวันวันละ 2 ครั้ง 3. หากเป็นคนที่มีเหงื่อออกมาก หรือถุงเท้าและรองเท้ามีความอับชื้นมาก ควรเปลี่ยนถุงเท้าบ่อยๆ ทุกครั้งที่เปียกชื้น 4. สลับสวมรองเท้า ไม่สวมรองเท้าซ้ำเกิน 2 วัน ตากรองเท้าให้แห้งเสมอ และไม่ใช้รองเท้าร่วมกับผู้อื่น 5. ทำความสะอาดถุงเท้าด้วยผงซักฟอกหรือสบู่ ที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อในน้ำร้อน ที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส และตากแดดให้แห้งสนิท 6. หลีกเลี่ยงการใส่ถุงเท้าที่ทำจากไนลอน เนื่องจากเนื้อผ้าจะดักจับความชื้นเอาไว้ ควรสวมถุงเท้าที่ทำจากคอตตอนหรือผ้าฝ้าย 100% แต่หากมีเหงื่อออกมามาก ควรเปลี่ยนถุงเท้าระหว่างวันเพื่อลดความอับชื้น และ 7. รับประทานอาหารที่มีซิงค์เป็นส่วนประกอบ เช่นหอยนางรม ไข่ไก่ นม จมูกข้าว และธัญพืช ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กดไลค์เป็นกำลังใจ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ